นี่ สวัสดีครับพี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมไม่ได้มาขายเครื่องนะครับผมไม่ได้มาขายน้ำอ้อยนะครับผมจะมารีวิวเครื่องคั้นน้ำอ้อยนะครับจากผู้ใช้งานจริงนะครับผมมีวิธีการใช้งานอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับไป เดี๋ยวไอ้ตรงยอดมันนะครับเนาะเราก็จะตัดเอาไว้ชำต่อนะครับไอ้ตรงยอดนะครับ ส่วนลำเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไปคั้นน้ำนะครับนี่นะครับ นี่เราก็ เดี๋ยววันนี้คั้นสักประมาณเท่านี้พอนะครับผม ได้หญ้ามาด้วยนะครับเดี๋ยวไปเอาหญ้าให้วัวแป๊บหนึ่งนะครับผม โอ้ มีคอกวัวมีไก่นะครับ เดี๋ยวก่อนไปคั้นนะครับจะมีตัวนี้นะครับนี่ เอาไว้มาขูดขูดขูด เอาพวกไอ้ตรง ข้อต่อตรงอะไรเนี่ยครับเอาออกนะครับ นี่
ขูดผิว
ขูดผิวมันนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับเครื่องคั้นน้ำอ้อยของเรานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันก่อนนะครับเราซื้อมานะมีอะไรให้บ้างนะครับผม หนึ่งเลยนะครับคือเครื่องนะครับตัวนี้จะเป็นสำหรับ คั้นน้ำอ้อยแบบ2ระบบนะครับ2ระบบจะมีอะไรให้บ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับก็คือกล่องสำหรับ ใช้ระบบไฟฟ้านะครับก็คือเสียบปลั๊กไฟของเรานี่แหละนะครับคือกล่องนี้นะครับ แล้วก็ต่อเข้าเลยนะครับผมอีกฝั่งหนึ่งก็ต่อกับปลั๊กไฟนะครับ นี่ปลั๊กไฟนะครับ อีกหนึ่งระบบนะครับก็คือแบตเตอรี่นะครับสำหรับเอาไปคั้นนอกสถานที่นะครับก็ย้ายปลั๊กนี่มาเสียบนี่เข้าได้เลยนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาดูปุ่มกันบ้างนะครับ สำหรับปุ่มเนี่ยจะมีอยู่012นะครับ ตอนปิดอยู่เนี่ยคือเลข0นะครับเมื่อเราจะคั้นน้ำอ้อยนะครับก็หมุนมาที่เลข2นะครับผม ทีนี้ถ้าอ้อยมันติดนะครับมันติดนะครับผม เราก็ให้เราปิดเครื่องก่อนให้เราหมุนมาที่เลข0นะครับผมแล้วก็หมุนไปที่เลข1นะครับ อ้อยที่มันจะออกไปนู่นใช่ไหมครับมันก็จะคายกลับมาคายกลับมานะครับ นี่ อ้อยนี่พวกกากอ้อยมันก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับก็จะออกมานะครับผม อ้อย ไอ้เราลำอ้อยเราก็ใส่ไปตรงนี้ปุ๊บน้ำก็ออกมามันจะมีที่กรองนะครับมีที่กรองอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็ หมุนเปิดก๊อกนะครับใส่ ขวดใส่แก้วของเรานะครับผมทีนี้ เมื่อใช้เสร็จนะครับผมจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้อันนี้รอยผมเปิดไว้แล้วนะ จริงๆมันจะปิดสนิทอยู่นะครับนี่ผมเปิดไว้แล้วนะครับให้เราล้างด้วยน้ำอุ่นนะครับทุกครั้งนะครับหลังจากที่เราคั้นเสร็จนะครับเทน้ำอุ่นลงไปตรงนี้นะครับเพื่อล้าง เดี๋ยวมดมันขึ้นนะครับนี่ตัวนี้จะเป็นที่บดอ้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันเลยนะครับผมไป สำหรับอ้อยนะครับ เราก็ล้างให้เรียบร้อยนะครับเนาะแล้วเราก็จะผ่าครึ่งนะครับเนี่ย ให้มันอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ถ้ามันกลมๆเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวมันจะ ลองดู ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เอามาวางแล้วมันก็จะบดดึงออกมาของมันออกไปเองนะครับ นี่มันก็จะออกมา เราใส่เข้าไปเนี่ยมันก็จะบดของมันเองนะครับ ระวังมือด้วยนะครับ น้ำก็จะมานี่เลยนะครับ มันก็จะมาพักไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ไม่ต้องไปใกล้มันหรอกนะก็หยิบแย่ไปเฉยเลยนะครับ ไม่ต้องดันไม่ต้องอะไรด้วยนะครับ ปล่อยเลย เดี๋ยวมันก็จะบดมาโผล่ด้านหลังของมันเองนะครับ ตรงนี้เราก็หาอะไรรองก็ได้นะครับ แย่เข้าไปธรรมดานะครับ แล้วก็ปล่อยได้เลยนะครับ หยิบท่อนใหม่มารอได้เลยนะครับ อันนี้ก็เต็มแล้ว เดี๋ยวเราจะลองแบบเป็นท่อนบ้างนะครับ เราจะไม่ได้ผ่ากลางนะครับ ก็สามารถบดได้เหมือนกันนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมว่ามอเตอร์มันทำงาน ค่อนข้างหนักนะครับ แล้วก็ มันแย่เข้าไปยากด้วยนะครับ ถ้าสำหรับความคิดผมเนี่ยผมว่าผ่าดีกว่า ผ่ามันจะแย่ง่ายนะครับ เวลาเราเอามาใส่เนี่ย มันก็จะ บดเข้าไปของมันพอดีนะครับ ใส่ไปนิดนึงนะครับ เต็มแล้วนะครับผมต้องมาเปิด หรือว่าเราจะกรอกใส่ขวดไปขายเลยก็ได้นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะใส่เป็นเหยือกก่อนเนาะ กรองด้วยผ้าขาวบางอีกรอบหนึ่ง ด้านล่างก็กรอกใส่เหยือกไปเลยนะครับ ส่วนท่อก็บดไปเรื่อยๆเลยนะครับ ระวังมือเราด้วยนะครับผม ถ้าเราจะกรอกขวดไปขายเนี่ยนะครับสำหรับต้นทุนขวดเนี่ยนะครับ อยู่ที่ขวดละ2 บาทนะครับที่ผม ได้มา เป็นขวดอย่างนี้นะครับ พร้อมฝาเนี่ยนะครับจะต้นทุนจะอยู่ที่ขวดละ2 บาทนะครับผม ถ้าเราใส่เหยือกไปเนี่ยมันกรอกง่ายนะครับ เปิดกรอกเปิดกรอกเลย ผมว่าเราได้หลายขวดอยู่นะ เห็นไหมครับ เมื่อกี้ตัดมาประมาณหนึ่ง อ้อยประมาณ1กอนะครับผมนี่ยังมีในโหลอีก
ในตู้เย็นอีก
ในตู้เย็นอีกนะครับ
อืมหิวของหวานหรือ กินอ้อยไป
เป็นไงหวานไหม
ชื่นใจ เอา ใส่น้ำแข็งด้วยจะเป็นยังไงอีกทีดิ เอาแม่
อืม